สวัสดีครับผมเต้ย JazzGod นะครับก็วันนี้มาเจอกันใน step ที่ 11 นะครับก็เดี๋ยวผมจะมายิงเซิร์ฟ1/2ครับก็จะ random ห้องเล่นนะครับก็ ห้องไหนห้องคัดก็เข้าไปขอเล่นหมดอะเราไม่โดนเตะก็ได้เล่นจบ เขาให้เล่นหรือเปล่า ไม่รู้จะโดนเตะหรือเปล่าครับ อัดสดเลยก็เดี๋ยวจะยิงวันนี้ก็จะยิงประมาณ ครบทุกด่านเอาให้แบบว่ายิงจนเปื่อยไปข้างหนึ่ง สำหรับกิจกรรมนะครับกิจกรรม King of M4 and PSG ก็ยังเปิดรับสมัครอยู่นะครับจนถึงวันที่ 15 เลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจ ก็สามารถลงชื่อสมัครได้ครับหน้าเฟซของผมไปเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องเลยครับ เรารับด่านห้องแรกที่เล่นก็ด่าน Predator B เข้ามาในห้องแล้วครับตอนนี้ด่านแรก Predator B นะครับ หัวห้องไม่ได้เปลี่ยนด่านอะไร วันนี้อยากยิงเล่นนานๆหน่อย ก็เดี๋ยวอัดยาวไปเลยครับ เป็นสไตล์ของคนไทยนะครับ SF เซิร์ฟไทยครับเซิร์ฟ1/2ครับตึงที่สุดครับ จะมีแต่พวกโหดๆ
Prevent all enemies from planting a bomb.
เล่นกัน
Fire in the hole! Fire in the hole!
อุ้ยมองแฟลชซะหน่อยตาบอดเลยเฮีย
Fire in the hole! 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 Fire in the hole!
สู้ไหมตุ๋ยได้2เลยเว้ย ดีเซลสุดยอดจริงๆ รอเพื่อนเปิดครับ ตัวเดียวครับตอนนี้ ดิ้นครับช็อตนี้
You win.
ฟังเสียงครับไปการฟังเสียงเมื่อกี้
Fire in the hole! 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 Fire in the hole!
Man down. Man down.
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
หวังว่ามันจะเข้ากลางล่างมานะครับ โอ้ คิดการไกล ยิงกว่าที่6เลยชุดเดียว
Fire in the hole!
เสียงอยู่ระเบียงครับตอนนี้ เลือดซากก็ต้องเซฟหน่อยครับ <coughs> เนียนเลยดีกว่า รอนิ่งๆครับใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบ จะได้ตายอย่างสงบครับ มาแล้วครับ มาละมาใกล้แล้ว โหเกือบยิงไม่โดน เสียว มาครับ มุมเดียวกันครับ
You win.
เสียงชัดเจนนะครับเห็นป่ะผมฟังเสียงนิ่งๆเนี่ยเล่นบ้านก็อย่างเงี้ยครับเล่นบ้านฟังเสียงง่ายเพราะว่าไม่มีใครเสียงอะไรรบกวนครับเวลาแข่งในงานเสียงมันดังก็มันเชียร์กันดังเกินไปไม่ดีเสียงตีนะครับ
Fire in the hole.
ตัวนี้ส่วนมากคนเล่นบ้านจะโหดกว่าแป๊บนึงครับพ่อโทรมาครับ
Fire in the hole. Fire in the hole.
ฮัลโหลว่าไงพ่อ
Fire in the hole.
อัดสเต็ ปอยู่
Enemy down.
Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole.
ยัง ก็ยังเงียบอยู่ ถ้าขายจะหมดแล้วโค้ดอ่ะ
Fire in the hole.
แค่นี้อัดสเต็ปอยู่
We need backup.
Fire! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Wait, I'm coming. Fire in the hole!
รู้สึกว่าระเบียงจะมาครับ
Fire in the hole!
ได้หนึ่งตัวครับ
Fire in the hole!
อีกตัวนึงก็ระเบียงมั้ง เป็นจากการคาดเดาครับ
Fire in the hole!
โอ้โหเรียบร้อย
You win. Fire in the hole!
ก็ฝั่งน้ำเงินครับฝั่งน้ำเงินมาเป็นแคนเลยครับ เมื่อกี้ก็ไม่ได้อ่านชื่อแคนนะครับ จำไม่ได้ชื่อแคนอะไร แต่มากันประมาณ6คนได้5คนได้
Fire in the hole! Fire! Fire in the hole!
โอ้โหลอยลอย
Fire in the hole! Fire in the hole!
จีเนียส
Fire in the hole! Fire in the hole!
ระเบิดมาครับ
Fire in the hole! Affirmative.
ค้ำเบียงให้เพื่อนครับให้เพื่อนทำ เป็นการโดดธรรมดาเป็ดบาร์ธรรมดาครับโดดเชิงรอไว้
Fire in the hole! Affirmative. Fire in the hole!
ทีมน้ำเงินมันแบบว่าไม่ค่อยทีมแดงน้ำเงินไม่สูสีกันมันก็เล่นง่ายครับ
Fire in the hole!
ทำอะไรก็ได้ทำอะไรก็ดีไปหมดระเบิดมาไงวะไอ้เหี้ยเอ้า
Fire in the hole!
กลางเข้ามาแล้วกลางเข้ามาแล้วครับหน้าผมครับ
Fire in the hole!
เรียบร้อยครับตอนนี้ <laughs> โอ้โหมึนครับหันพวกหมดเลย เพราะว่าทีมแดงบุกมาแบบว่ากระจายจุดมากเลยเมื่อกี้เต็มด้านบนเลย ครับ M4 ม0ครับนี่การยิง M4 ม0ขั้นเทพครับ เอาแล้วเก็บ2ครับชุดโหสุดยอดจริง
Fire in the hole! Fire in the hole!
We need backup. Fire in the hole.
สกอร์ที่โดดเด่นนะครับ
Fire in the hole.
ใครชื่ออะไรวะ
Fire in the hole. Fire in the
อ่านว่าชื่ออ่านว่าอะไรวะแดงๆอะ
Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole.
นะไว้ละไว้ที่เข้าใจพอ
Fire in the hole.
ว่าอ่านไม่ออก เดี๋ยวอ่านผิดขึ้นมาอาย ไม่อ่านดีกว่า
Fire in the hole.
อุ้ยเบียงมี
Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole.
ยินแสงไปลูกนะครับ
Fire in the hole.
หูเอเคปิง <laughs> เอเคปิงนะช็อตนี้ เรียบร้อยครับ ทีมแดงเริ่มใกล้เกมครับ M4 มัดศูนย์ครับ โดนลุมจังหวะโดนลุมครับ M4 มัดศูนย์ผมจะบอกว่าเป็นปืนที่ยิงได้ส่วนใหญ่นะจะยิงได้ทีละตัว จะไม่เหมือน M4 ทั่วไปเพราะว่ากระสุนมันรวมนิ่งมากทำให้ยิงกับเป้าไม่กระจาย พอไม่กระจายเสร็จก็ยิงทีละตัว จังหวะโดดมาสองครับ
Fire in the hole. Fire in the hole.
เก็บโคตรเยอะเลย โอ้โหพร้อมใจกันลงมาข้างล่างเลยเว้ยคนวางระเบิดบัคครับไม่ต้องแปลกใจครับมีคนวางระเบิดบัค
Cover me. Fire in the fire in the fire in the fire in the hole. Fire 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 in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole.
ไม่ตายได้ไงวะ
Fire in the hole.
เอ้ามีคนค้างไอ้เหี้ย
Fire in the hole. On my way. Wait, I'm coming. Fire in the hole.
นี่ก็คือ SF เซิร์ฟไทยครับไม่ต้องแปลกใจครับเป็นเรื่องปกติโดยความชินไปแล้วครับว่าต้องยิงแม่งเลือดเหลือ200อะครับบางจังหวะทำไมเซิร์ฟเกาหลีเขายิงประมาณ 3-4 นัดก็ตายแล้วครับจริงๆแล้วก็เสถียรมากครับ ping 1
On my way. Wait, I'm
เน็ตบ้านเขาไวครับ โอ้ยเคเกมหมดครับช็อตนี้ คิดการไกลครับคิดไกลมากครับ โอ้โห เอากลับไปกลางแล้ว เป็นการยืนดักมุมของมุมสไนนะครับ ถ้ายืนปุ่มนี้ไม่ได้เห็นจังหวะวิ่งกลับ วันนี้คิดการไกลก็จะลงกลางล่างรู้สึกว่าลงกลางล่าง สไนซ้ายมือซ้ายมือแล้วโอ้โหเรียบร้อยครับความนิ่งครับเลดเลเบลครับช็อตนี้ครับทำได้ดีมาก
Cover me. Fire in the hole.
แล้วก่อนผมมาเล่นนะเกมนี้ผมก็ไปยิงเป้ามาแล้ววอร์มมือเลยว่าโอ้แฟดบั๊ก รู้สึกว่าแฟดบั๊กแฟดเพื่อนก็ไม่รู้มีสองอย่างครับไม่แฟดบั๊กก็แฟดเพื่อนครับตรงนี้
Enemy down.
เพราะทีมแดงไม่มีทางปาระเบิดแฟดเข้ามาตรงนี้ได้ นอกจากแฟดบั๊กเข้ามาข้ามหลังคามาเลย
Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole.
แต่ก็ถือว่ามันเป็นบั๊กนะครับถ้าเกิดแฟดเข้ามาตรงข้ามหลังคาเข้ามา หมดทีม
You win.
ดิเซลครับดิเซล สกอร์ทิ้งห่างไป2ตัวแล้ว
Cover me. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire. Fire in the hole. Fire. Fire in the hole.
Enemy down.
Fire in the hole. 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 On my way. Wait, I'm coming. On my way. Wait, I'm coming. Cover me.
ระเบิด อ้าวยิงกันข้างล่างเหรอวะ
Fire in the hole.
แล้วเพื่อนกูยิงอะไรตรงนี้วะเนี่ย หมดแล้วครับทีมแดง
Fire in the hole. Fire in the hole.
ต้องถอยทัพครับในเมื่อ
Fire in the hole.
<laughs> เราจบเกมต้องถอยทัพครับเดี๋ยวคิวเดสลดครับ
Fire. Fire in the hole. Danger. Fire in the hole.
Enemy down.
Fire in the hole.
โอ้โหเพื่อนปล่อยระเบียงเนี่ย ว่ะ
Fire in the hole.
พลาดเลย อ้าว งงมายังไงก็ไม่รู้ครับ จบเกมครับ ที่สกอร์10-1ครับ โอเคสำหรับ
You win.
คลิป สเต็ป11ยังไม่จบครับแต่เรามีต่อ